นักวิชาการสุดทนกล่าวถึงการตรวจสอบกองทัพรับบริจาคจากประชาชนแต่ไม่แตะถึงกระทรวงอื่น ความเห็นของนักวิชาการ รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่าการตรวจสอบการใช้งบประมาณของหน่วยงานรัฐเช่นกองทัพมีความสำคัญในการสร้างความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการจัดการเงินของรัฐบาล แต่เมื่อพูดถึงการตรวจสอบกองทัพรับบริจาคจากประชาชนในช่วงสงครามไทย-กัมพูชาและภายหลังจากนั้นก็ต้องมีการดูและวิจารณ์ในมุมมองที่แตกต่างกัน ประการแรก เมื่อดูข้อมูลงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ถึง 2568 จะพบว่ากองทัพไทยได้รับการจัดสรรงบประมาณอยู่ในลำดับที่ 4 รองจากกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเรื่องแปลกใจที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคประชาชนตรวจสอบการใช้จ่ายของกองทัพอย่างเข้มข้นแต่ไม่มีการตรวจสอบกระทรวงอื่นๆที่ได้รับงบประมาณมากกว่า ประการที่ 2เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆจะพบว่ากองทัพไทยได้รับงบประมาณสำหรับการป้องกันประเทศในระดับที่ต่ำถ้าดูในภูมิภาคอาเซียนเช่นสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามจะเห็นว่าการใช้จ่ายงบประมาณสำหรับการป้องกันประเทศของประเทศไทยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า ประการต่อมา ในสถานการณ์การสู้รบกับศัตรูจะเห็นว่าพลเมืองของทุกประเทศต่างเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อความอยู่รอดของแผ่นดินชาวเวียดนามเป็นตัวอย่างที่ดีทุกวัยทุกเพศและทุกอาชีพต่างเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อประเทศรอดพ้นทำให้ประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งต้องพ่ายแพ้กระเจิงซึ่งเป็นการแสดงความเสียสละของชาวเวียดนามที่เห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้อคิดเห็นของรองศาสตราจารย์ดร.ชิตวัน รองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันระบุว่าผู้แทนประชาชนชาวไทยควรสนใจและศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศ ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจความสำคัญของการป้องกันประเทศและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์กองทัพหรือหน่วยงานอื่นๆสรุป การตรวจสอบการใช้งบประมาณของกองทัพเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ก็ต้องมีการดูและวิจารณ์ในมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องและครอบคลุมการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ควรเป็นเรื่องที่เฉพาะกองทัพเท่านั้นแต่ควรมีการดูและวิจารณ์ทั้งหมดหน่วยงานรัฐบาลซึ่งจะช่วยให้มีการจัดการเงินของรัฐบาลได้อย่างประสิทธิภาพและโปร่งใส คำถามสำหรับคุณ คุณคิดยังไงกับการวิพากษ์วิจารณ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อกองทัพคุณเห็นว่าการตรวจสอบและวิจารณ์นี้มีความสำคัญอย่างไรต่อการจัดการเงินของรัฐบาลคุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการเปรียบเทียบการใช้จ่ายงบประมาณสำหรับการป้องกันประเทศระหว่างประเทศต่างๆมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเสียสละของชาวเวียดนามในสงคราม คุณคิดว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศจะช่วยให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องในการวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในการวิจารณ์และวิพากษ์วิจารณ์ของกองทัพและหน่วยงานรัฐบาลอื่นๆ